ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ เจ็ด วิชาสามัญปี ห้าห้า นะครับ โจทย์กำหนดว่าถ้า S เป็นเซตของจำนวนนับ n ซึ่งคอรนอของ เจ็ดร้อยยี่สิบ และ n มีค่าเท่ากับ หนึ่งหมื่นแปดร้อย แล้วสมาชิกของ S ที่มีค่าน้อยที่สุดมีค่าเท่ากับเท่าใด โอเค พี่แบงค์บอกอย่างนี้นะครับ เราลองนึกถึงภาพการหาคอรนอแบบเด็กๆ ก็คือเราจะต้องไปหาว่า เจ็ดร้อยยี่สิบ แยกตัวประกอบมาแล้วเกิดจากอะไรคูณกันบ้าง n แยกตัวประกอบมาแล้วเกิดจากอะไรคูณกันบ้าง ซึ่งโดยปกติเราจะวงตัวซ้ำแล้วออกมา ตัวไหนไม่ซ้ำเดี๋ยวเราก็วงออกมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ พี่แบงค์ลองให้เรานึกถึงภาพตอนเด็กๆนะ ยกตัวอย่างเช่น สิบสอง กับ สิบแปด สิบสอง คือ สอง คูณ สอง คูณ สาม สิบแปด คือ สอง คูณ สาม คูณ สาม คอรนอจะกลายเป็น วง วง แล้วตัวไหนไม่ซ้ำก็วงธรรมดาเอาออกมาธรรมดา โอเค มันจะเป็นอย่างนี้ถูกไหมครับ ทีนี้ผลลัพธ์ของตัวนี้ก็คือการเอาตัวพวกนี้มาคูณกัน แบงค์บอกว่าอย่างนั้นพี่แบงค์ไปหามาก่อนว่า เจ็ดร้อยยี่สิบ มีตัวประกอบอะไรบ้าง แยกตัวประกอบของ เจ็ดร้อยยี่สิบ เราใช้แผนภาพต้นไม้นะครับ พี่แบงค์ใช้เป็น สามสิบหก กับ ยี่สิบ สามสิบหก เกิดจาก หก กับ หก ยี่สิบ เกิดจาก สี่ กับ ห้า หก คือ สอง สาม สอง สาม สี่ คือ สอง สอง แล้วก็ ห้า แปลว่ามันเกิดจาก สอง กำลัง สี่ คูณ สาม คูณ ห้า ทีนี้ หนึ่งหมื่นแปดร้อย ผลลัพธ์เนี่ยมันเท่ากับ หนึ่งหมื่นแปดร้อย หนึ่งหมื่นแปดร้อย จะเกิดจากอะไรคูณกันบ้าง พี่แบงก์ก็มาทำเหมือนกัน ก็คือทำแยกตัวประกอบ คือ หนึ่งร้อยแปด คูณ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย เรารู้ว่าคือ สิบ กับ สิบ สิบ เนี่ยคือ สอง ห้า กับ สอง ห้า ร้อยแปด คือ สิบสอง กับ เก้า สิบสอง คือ สี่ กับ สาม เก้า คือ สาม กับ สาม สี่ คือ สอง กับ สอง แปลว่ามันเกิดจาก สอง กำลัง สี่ คูณ สาม กำลัง สาม คูณ ห้า กำลัง สอง ทีนี้เราบอกว่า n คือจำนวนที่น้อยที่สุดที่เป็นไปได้ถูกไหมครับ เขาบอกว่าน้อยที่สุด เอ่อ เขาบอกว่า s คือเซตของจำนวนนับ n แล้วเขาถามหาว่าตัวที่น้อยที่สุดจะเป็นตัวอะไร คือจริงๆ s เนี่ยมันมีได้หลายๆค่าเลย แต่เราอยากได้ตัวที่น้อยที่สุดที่เป็นไปได้อะครับ คือตัวแรกเลย ดังนั้นการที่มันจะน้อยที่สุดเนี่ย เราควรจะให้ n เนี่ยมีเฉพาะตัวที่จำเป็นต้องมีเท่านั้น ถามว่าเลขสองอะครับ n จำเป็นต้องมีไหม คิดดีๆนะ n จำเป็นต้องมีไหม เลขสองเนี่ย n ไม่จำเป็นต้องมีเลยเพราะว่าถึงแม้มันจะไม่มีนะเดี๋ยวมันก็จะวงตัวนี้ออกมาสี่ตัวมันเหมือนกับที่เราวงตัวเลขสองกับเลขสามแบบนี้ออกมาครับ นึกภาพออกไหมเพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว นั่นหมายความว่า เลขสอง n ไม่จำเป็นต้องมี ทีนี้มาถึงเลขสาม เลขสาม n ควรจะต้องมีกี่ตัวตอนนี้เจ็ดร้อยยี่สิบมันมีสามอยู่หนึ่งตัว แต่ผลลัพธ์เนี่ยมันมีสามอยู่สามตัวถ้าเราบอกว่า n คือสามแค่ตัวเดียว มันก็วงออกมาแค่คู่เดียวปะครับ แล้วมันก็เขียนสามแค่ครั้งเดียวถูกไหม นั่นหมายความว่าจริงๆมันควรจะมีสามอีกสองตัวไหม เพื่อที่จะให้ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันไม่มีซ้ำไม่มีซ้ำ แล้วเขียนออกมา เลยกลายเป็นสามกำลังสาม ถูกไหมครับดังนั้นพี่แบงค์เลยรู้ว่าเลขสามเนี่ยตัว n เนี่ยจะต้องมีเลขสามอย่างน้อยคือสามตัว ไม่ใช่อย่างน้อยด้วยต้องมีสามตัวพอดีเลย และเช่นเดียวกันกับเลขห้า เลขห้าตัวนี้มันมีแค่ตัวเดียวแต่ตัวนี้มีห้าอยู่สองตัว ถ้าเราให้ n มีแค่ห้าตัวเดียวมันก็คือวงออกมาแล้วก็ต้องได้ห้าแค่ครั้งเดียว แต่นั่นหมายความว่าเราอยากให้มันมีห้าสองตัวครับต้องมีห้าโดดๆอีกหนึ่งตัวถูกไหม จึงบอกได้ว่า n เนี่ยต้องมีเลขห้าอยู่สองครั้งก็คือห้ากำลังสอง นี่คือ n ที่น้อยที่สุดที่เกิดขึ้นได้ก็คือสามกำลังสามคือยี่สิบเจ็ด ห้ากำลังสองคือยี่สิบห้า ดังนั้นยี่สิบเจ็ดคูณยี่สิบห้าจึงได้ค่าเป็นหกร้อยเจ็ดสิบห้าข้อนี้เลยตอบหกร้อยเจ็ดสิบห้าครับ ข้อนี้เป็นการวิเคราะห์นะครับระวังให้ดีสองเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมี หลายๆคนจะเผลอว่าเอ้ยมันต้องมีสองตามมาด้วยไม่จำเป็นนะครับและเลขสามบางคนบอกว่าเอ้าเอาตรงนี้ให้มีสามแค่สองตัวได้ไหม เพราะมันจะได้รวมกันเป็นสามตัวมันไม่ใช่เพราะมันใช้การวนตัวซ้ำถูกไหมครับ โอเคนะครับข้อนี้จึงตอบหกร้อยเจ็ดสิบห้า